อรุณสวัสดิ์ หุงข้าวหอมมะลิไว้ละ แล้วก็อุ่นไข่พะโล้กับ ห่อหมกไข่พะโล้ จริงๆอ่ะคือเอ๋ก็คิดเรื่องที่ คือความจริงอ่ะเราคิดเรื่องพญายัสมันมาหลายวันแล้วนะ คือเราอ่ะอยากรู้อ่ะว่าท่านอ่ะเป็นใคร คือเราอ่ะอยากรู้ว่าพญายัสมันนาคราชอ่ะที่อยู่ในเขมรอ่ะเป็นใคร คือเราอ่ะอยากรู้แล้วเราเห็นอ่ะปรากฏการณ์อ่ะคนแย่งลิขสิทธิ์อัญญลินกันอ่ะทีเนี้ย ตัวพญาเพชรพัฒนาคราชอ่ะเขาบอกเรานะว่าใครอ่ะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ท่านบอกนะ เพราะว่าท่านก็พูดมาตั้งนานแล้วว่าอัญญลินไม่มีจริง ถ้าถามว่าพญานาคอ่ะ พูดเพราะไหมอันที่จริงอ่ะพญานาคอ่ะ ก็เหมือนมนุษย์นะ อย่างชัยยะนาคานี่เรากล้าพูดเลยชัยยะนาคาเนี่ย เป็นคนพูดเพราะนะ คือเอ๋อ่ะสื่อกับชัยยะนาคามาได้ก่อนท่านเพชรนะ ชัยยะนาคาเป็นคนพูดเพราะมากเป็นคนพูดจาสุภาพ แต่ถามว่าเคยด่าเราไหม ก็ด่านะด่าแบบ ด่าทางอ้อมอ่ะ เราคิดว่าตัวเราอ่ะคงจะไปทำร้ายจิตใจพญานาคไว้เยอะอ่ะ เราคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราตอนแรกเราก็งงนะอะไรของเขาอะคือชัยยะเนี่ยเขาเคยมาเข้าฝันเราแล้วเขาให้เราเห็นตัวเหี้ย เป็นนี่เลยเห็นชัดเลยแหละเป็นแม่น้ำอ่ะแล้วก็มีตัวเหี้ยเนี่ยมันคานออกมาจากพงไม้แล้วมันก็แลบลิ้นแผลบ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 เราก็มองถามว่าเราก็ถามเขาว่าอะไรเหรอ เขาบอกเราว่า นี่คืออดีตชาติของน้องหญิง แล้วเขาก็หัวเราะฮ่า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 เราก็งงนะทีเนี้ยพอเราตื่นอ่ะเราก็มานั่งคิดดูอ่ะว่า มันด่ากูเหี้ยทางอ้อมนี่หว่า <laughs> ด่ากูเหี้ยด่ากูอ่ะเหี้ย พญานาค มีความโกรธมีกิเลสตัณหาเหมือนมนุษย์ บางท่านก็พูดเพราะบางท่านก็พูดหยาบคายเลยแหละ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้ไม่ได้ห้ามก็อย่างที่เราเคยบอกอ่ะคือเราอ่ะทำคลิปออกมาพูดก็เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะเขาก็มีหน้าที่การงานมีลูกมีผัวต้องเลี้ยงดูมีงานต้องทำมีของต้องขายบางคนก็ทำงานเป็นบัญชีบางคนก็เป็นแม่ค้าบางคนก็เขาก็มีธุรกิจของเขาอ่ะเขาไม่ได้มาว่างเขาไม่ได้ว่างมาฟังเรื่องเพ้อเจ้อพวกนี้หรอกเพราะว่าในสายตาของเขาอ่ะมันก็เป็นเรื่องเพ้อเจ้อแต่เขาบอกกับเราว่าเขาเชื่อนะว่าอดีตชาติน่ะมีจริงแต่เขาไม่ได้ มีญาณสัมผัสอะไรแบบเอ๋บางอย่างเขาก็มองว่าโอ้เพ้อเจ้อเขาก็บอกว่าบางอย่างอ่ะเขาก็มองว่าเพ้อเจ้อแต่ถ้าถามว่าเขาเชื่อไหมเขาก็บอกว่าเขาเชื่อ ก็แค่นั้นแหละก็เหมือนกับว่าถ้าถามว่าเขาเชื่อไหมว่าอดีตชาติมีจริงเขาเชื่อแต่ตัวเขาอ่ะไม่ได้สัมผัสหรืออะไรแบบเห็นอะไรแบบลึกๆอ่ะแต่จริงๆเรื่องท่านยัสมันเนี่ยเราสงสัยนะ สรุปก็คือท่าน คือที่ท่านมาสื่อกับเราอ่ะเราคุยกับท่านนานนะแต่ท่านน่ะคุยกับเราอ่ะนานแต่พอเราจะตื่นอ่ะท่านให้เราจำได้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเหมือนท่านลบความจำไปเลยท่านบอกกับเราว่าทางโสมาพระนางโสมาวิกานาคินีอ่ะเป็นท่านย่าส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะทางเท้านาคพันธ์อ่ะเป็นฝ่ายทางแม่ เราก็แบบ เข้าใจมาว่ามันเป็นความฝันน่ะพอตื่นขึ้นมาก็ลืมไปเยอะตอนที่ฝันเห็นน่ะช่วงที่ฝันเห็นช่วงที่คุยกันน่ะ คือเราก็ช่วงที่ฝันเห็นช่วงที่คุยกันน่ะเราก็ ก็เหมือนคุยหลายเรื่องนะเรามีความรู้สึกว่าเราคุยกับท่านหลายเรื่องอะแต่พอตื่นขึ้นมาลืมแต่ที่จำได้จำเลข3ตัวหน้าจำเลข3ตัวท้ายอะได้3ตัวหน้ากับ3ตัวท้ายอะเลข3ตัวหลังกับเลข3ตัวหน้าเนี่ยจำได้แต่เราก็คิดนะว่า มันอาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะว่าเทพที่ดูแลในการออกหวยอะไม่ใช่ท่าน มหาเทพ ที่ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับหวยโดยตรงอะไม่ใช่ท่าน ท้าวเวสสุวรรณพระแม่ลักษมีพระอินทร์ เป็นคนดูแลเรื่องนี้ ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณดูแลเรื่องนี้พระอินทร์ด้วยพระแม่ลักษมีด้วย3คน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเรื่องเลขหวยอ่ะมี3พระอินทร์ท้าวเวสสุวรรณพระแม่ลักษมี ไม่ใช่ยสมัน ถึงท่านจะบอกเลขเราถูกอ่ะแต่ถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปบอกใครอ่ะเลขมันก็อาจจะเคลื่อน แต่ที่เราสงสัยอ่ะ คือเราสงสัยว่าทำไมท่านต้องพูดว่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้วอ่ะประมาณ 1,200 ปีที่แล้วเนี่ยในประเทศเขมรเนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มากแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนั้นเนี่ยมีนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้รู้เนี่ยตายไปประมาณ400กว่าคน ท่านพูดแบบนี้นะหลังจากแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนั้นจบลงเนี่ยทำให้ประวัติศาสตร์นาคราชข้อมูลสำคัญเนี่ยสูญหายไปเยอะแต่ว่าพญานาคก็ยังอยู่ในภพนาคคนที่ยังรู้เรื่องนี้มีเพราะว่าพญานาคเนี่ยจะไปเข้าฝันลูกหลาน ภรรยา สนม ท่านบอกว่าประวัติของท่านน่ะคนที่รู้ก็มีแต่จะเป็นคนที่อยู่ในเขมรซะส่วนใหญ่ แต่ทีเนี้ยตอนที่เราคุยกับท่านน่ะเราก็บอกท่านว่าคือเราอ่ะอยากถูกหวยขอสัก3ตัวได้ไหมไม่ต้องถูกเยอะก็ได้สักหมื่นสองหมื่นก็พอท่านก็ยอมให้แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราสงสัยเกี่ยวกับตัวยัสมันน่ะนั่นก็คือว่าทำไมท่านต้องบอกว่าเคยมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศเขมรแล้วนักปราชญ์ตายพร้อมกันน่ะเยอะมากทำให้ประวัติศาสตร์เนี่ยคนที่มีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยตายพร้อมกันไปเยอะคือตรงเนี้ยเราสงสัยแต่ท่านก็บอกนะว่าคนที่เป็นลูกหลานท่านมาเกิดเนี่ยท่านก็ไปหา และท่านก็บอกว่าประวัติของท่านก็อยู่ในเขมรนั่นแหละแต่ท่านก็บอกนะว่าท่านน่ะไม่ใช่ลูกชายท้าวนาคพันธ์บริวัตรท่านเป็นหลาน แต่ท่านจะบอกว่าท่านน่ะ ท่านจะเรียกว่าท่านย่าโสมานะ ท่านบอกว่าท้าวนาคพันธ์บริวัตรก็เป็นเครือญาติท่าน แต่ว่าสายตรงของท่านเลยอ่ะคือย่าโสมา นี่คือที่เราฝันเห็นนะก็แล้วแต่ใครจะเชื่อค่ะขอให้ทุกท่านโชคดี